สวัสดีครับทุกคนก็ขอต้อนรับกลับสู่ช่อง Asanil the Simple Life นะครับอย่าลืมกด subscribe ให้เล้งก่อนที่จะดูเทปเทปนี้ด้วยนะครับ ก็ลุคในวันนี้เนี่ยอาจจะแบบคล้ายๆหลายๆเทปที่ลงไปใช่ครับ คือวันนี้เป็นวันที่ถ่ายหลายคลิปมากถ่ายไปหลายเทปเวอร์ๆเลยอะไรเงี้ยนะฮะก็จะได้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับอ่ะแน่นอนตามต้นคลิปเลยนะครับที่บอกว่าทำไมคนส่วนใหญ่จะคิดว่า คนที่ใช้ของแบรนด์เนมเนี่ยมักจะอวดรวยทำไมถึงมีคำถามนี้เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เล้งจะมาพูดในมุมของเล้งกันนะครับ ว่าทำไมอ่ะทำไมทุกคนต้องคิดแบบนั้นน่ะทำไมต้องคิดแบบนั้นกับคนที่ชอบของ luxury brand ชอบของ designer brand ทำไมนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงกันนะฮะ โอเค ก็จริงๆเนี่ยอยากจะมาพูดถึงว่า จุดเริ่มต้นนะครับในการที่ชอบของแบรนด์เนมทำช่องที่พูดเกี่ยวกับพวกของ luxury brand อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือจริงๆแล้วมันเกิดจากความชอบและความรักของตัวเองนะครับ ก็คือเป็นของที่เราใช้เป็นของที่เราซื้อนั่นแหละ พูดมาหลายเทปมากนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยคือ fact ของมันจริงๆเนี่ยคือก็ตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วอะเล้งก็จะแบบเห็นป๊าป๊าใช่ป่ะที่แบบเออใส่เสื้อเสื้อเชิ้ตที่แบบว่าพวกเวอร์ซาเช่อาร์มานี่อย่างเงี้ยคือเราเห็นมาตั้งแต่เด็กใช่ป่ะก็แบบสวยเนาะอะไรเงี้ยดูดีนะดูเท่อย่างเงี้ยใช่ป่ะ บางทีป๊าก็จะใส่พวกแบบกางเกงจีนส์แบบพวก เอวสูงของพวกแบบ Moschino ของอาร์มานี่อะไรอย่างเงี้ยก็จะประมาณนี้ใส่รองเท้าแบบ Doctor Martens สมัยก่อนเราเห็นแบบป๊าป๊าไปแบบเที่ยวฮ่องกงมาเราไปเที่ยวเขาก็จะแต่งตัวแบบนี้อะไรเงี้ยนะครับ หรือมาม่าเนี่ยก็จะแบบยีผมฟูมันเลยสาวเปรี้ยวใส่เสื้อแบบยัดนุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะโอ้โหไหล่ตั้งมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเสื้อแบบต้องไปสั่งตัดตามร้านแบบประจำอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเห็นภาพพวกเนี้ยภาพจำนะครับแล้วก็คนอีกคนนึงเนี่ยที่สำคัญกับชีวิตของเล้งเลยก็คือซวยโกนะครับก็คือคุณป้าหรือพี่สาวปาปาเล้งเนี่ยนะฮะก็คือเป็นคนที่ท่านเนี่ยเป็นคนที่ชอบของแบบแบรนด์เนมมากๆอ่ะถ้าพูดตามภาษาบ้านเราแบบแบรนด์เนม luxury brand ของ designer brand มันก็คือเป็น มันก็คือคำเดียวกันก็คือของพวกของใช้หรูหราอะไรเงี้ยใช่ป่ะอืม ท่านเป็นคนที่ชอบมากเว้ยแล้วก็เป็นคนแบบพาเล้งไปได้แบบเปิดประสบการณ์แบบดีๆในสมัยเด็กที่เราแบบว่าเอ้ยเราก็ได้แบบซึมซับมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยสมัยก่อนเล้งก็อ่ะเรียนอยู่อัสสัมชัญบางรักใช่ป่ะพอเราเรียนเอ่อเลิกเรียนเสร็จปุ๊บอ่ะซุยโกเราเนี่ยก็คือจะขับรถมารับเราพาเราไปแบบร้านแบบช็อปหลุยส์วิตตองอันนี้อ่ะเล้ง example เอ่อเหตุการณ์นี้แล้วกันก็เป็นวันนั้นที่มารับเล้งแล้วก็พาเล้งไปร้านหลุยส์วิตตองที่สาขาเกสรพลาซ่าสมัยก่อนนะ ไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไปนั่งเว้ยแล้วก็แบบทำไมมันเหมือนมีงานเป็นแบบ soft opening soft launch อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยโอเคตอนนั้นน่ะมันคือเป็นตอนที่จะมีหลุยส์วิตตองคัพเมื่อประมาณปี สองพัน เท่าไหร่เราเล้งจำไม่ได้ประมาณแบบ สองพัน ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เป็นตัวเหมือนตัวกีวีอ่ะเออคอลเลกชันนั้นนะครับนะก็คือซูโกเราก็คือแบบได้เป็นเขาก็เป็นแบบ วี ไอ ซี ในแบบสมัยก่อนอะไรเงี้ยนะครับก็คือแบบว่าให้เรียกเข้าไปดูกระเป๋าไปซื้อกระเป๋าไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยนะครับเราก็ไปเราก็ได้แบบซึมซับมาตั้งแต่เด็กเราก็เห็นแบบเอ้ยของสวยๆงามๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับบรรยากาศเราก็จำภาพพวกนั้นมาโดยตลอดแล้วก็แบบชอบไปเดินดูนู่นหยิบจับเข็มคงเข็มขัดรองรองเท้าเราก็คือไปดูมาโดยตลอดอะไรเงี้ยนะฮะมันก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเออพาไปร้านแบบ Chanel พาไปนู่นนี่อะไรเงี้ยสอนเราสมัยก่อนว่าเนี่ยกระเป๋า Chanel เนี่ยในยี่ห้อนี้นะราคามันอย่างนี้นะเนี่ยมันคุณภาพดีมากอะไรเงี้ยคือก็เป็นคนที่สอนเราตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเออซึมซับมาตลอดเราก็เห็นของสวยๆงามๆอย่างเงี้ยเออนะครับ ก็จนเราโต เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออก็ถ้าเรา เรามีสตางค์ที่เราจะซื้อด้วยตัวเราเองไม่ได้ไปเบียดเบียนใครเงี้ยเราก็ซื้อเราก็ทำอะไรเงี้ยนะครับก็ทุกวันนี้ก็คือซื้อของมาเราก็ไม่ได้ต้องไปเบียดเบียนป้าป้าหม่าม้าไม่ได้เบียดเบียนคนในครอบครัวไม่ได้แบบไปเบียดเบียนใครไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไม่มีแบบเฮ้ยเดือนนี้จ่ายบัตรเครดิตเท่านี้บาทไม่มีเงินจ่ายต้องจ่ายขั้นต่ำอะไรเงี้ยเล้งมีบัตรเครดิตเลยไม่เคยจ่ายขั้นต่ำเลยสักครั้งเดียวเงี้ยนะครับเราต้องประมาณตัวเองให้ได้ว่า เอ้ยเราใช้เท่าไหร่เราต้องจ่ายให้ได้นะอะไรเงี้ยเรามี income เท่าไหร่เออเรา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 ซื้อเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็จะมีแบ่งเป็น step ของเล้งอยู่แล้วเงินเก็บเงินที่ใช้เงินที่ spoil ตัวเองเงินอะไรอย่างเงี้ยในอนาคตเรามีทุกอย่างที่เราจัดสรรปันส่วนแต่เราไม่เคยมาต้องมานั่งแจกแจงให้ให้ให้ใครแบบได้ฟังกันอะไรเงี้ยนะครับเราก็จะมีแบบว่ามาตรการของเราอยู่แล้วเงี้ยนะครับนั่นแหละมันก็เลยแบบส่งผลให้ตัวเองแบบรู้สึกว่าแบบชอบมาตั้งแต่เด็กสมัยก่อนเนี่ยที่ทุกคนจะอาจจะอ่านหนังสือการ์ตูนพวกโคนันวันพีซโปเกมอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับเล้งก็จะไปเอาเงินไปซื้อพวก magazine แฟชั่นพวก Elle พวกแพรวพวก Image เนี่ย มาซื้อมาอ่านเว้ยก็คือแบบทุกวันนี้ก็ยังเก็บอยู่เลยแบบ Elle แบบสมัยแบบปีแบบ สองพัน สองพันหนึ่ง สองพันสองเนี่ยยังเก็บไว้อยู่ในห้องเก็บของที่บ้านที่เมืองไทยอยู่เลยเว้ยก็คือแบบคือชอบอะไรที่แบบว่าเอากระเป๋าเอาพวกเครื่องประดับมาแล้วก็บอกว่าบอก detail มันคืออะไรอย่างเงี้ยชอบอ่านพวกหน้าพวกนั้นมากอะไรเงี้ยพวกหรือเป็นพวกหน้าพวกดาราฮอลลีวูดอย่างเงี้ยว่าเฮ้ยใส่ชุดไปงาน Golden Globe อะไรใส่ชุดไปงานออสการ์ชุดของอะไรออสการ์เดลาเรนตาชุดของแบบคริสเตียนลาคัวอย่างเงี้ยสมัยก่อนคือจะชอบมากเงี้ยนะครับนั่นแหละมันก็เลยเป็นการแบบสั่งสมความหล่อหลอมของตัวเองมาโดยตลอดที่ชอบของสวยๆงามๆนะครับนั่นแหละคือทุกคนน่ะก็จะมีที่มาของแต่ละคนอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะให้แบบว่าให้เขาเรียกว่าไงดีให้ ให้เกียรติกับทุกๆคนด้วยอะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่ว่าเฮ้ย you ใช้ของแพง you ใช้ของแบรนด์เนม you เป็นคนที่แบบทำไมอ่ะ you แบบไม่ติดดินนะทำไม you อวดรวยคือมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความชอบความพึงพอใจด้วยนะครับนะที่เล้งอยากจะพูดให้ฟังกันนะฮะ โอเค แล้วก็ คนที่มักจะพูดว่าแบบเนี่ย คนที่ใช้ของแพงอ่ะ อุ้ยใช้กระเป๋าหลุยชาแนลเงี้ย เฮ้ยอยู่แบบ อวดรวยอ่ะ คือเขาใช้ของเขาเขาถือของเขาอ่ะ ก็คือเขาไม่ได้ไปอวดรวยให้ใครถูกไหมหรือเขาจะใช้ถ่ายรูปลง Facebook ลง Instagram มันก็คือเป็นลุคที่เขาใช้ใส่ในวันนั้นลุคที่เขา ใช้อ่ะเขาซื้อมาเขาก็ต้องอยากใช้ป่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาโพสต์ว่า อุ้ยกระเป๋า Chanel วันนี้ซื้อกระเป๋า Chanel มาใบละแสนสองอุ้ยชอบจังเลย อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะเป็นการอวดของเขาถูกไหมเออ อ่า หรือ ยังไงดีอ่ะแป๊บหนึ่ง อ่ะ อย่างนี้มา หรือการที่เราแบบเจอเพื่อนแล้วเพื่อนเราถือกระเป๋าแบบเนี้ยแล้วแบบฮัลโหล เป็นไงบ้างมึงสบายดีไหมเออกระเป๋าใหม่สวยไหมอ่ะอย่างเงี้ยอีเนี่ยขี้อวดเข้าใจป่ะคือคนปกติเขาไม่มาถืออะไรอย่างนี้หรือแบบพยายามที่จะแบบอวดอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือเขาเรียกว่า อวดนะครับหรืออ่ะ อ่าโอเค ไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนนั่งเต็มโต๊ะเลยหิ้วกระเป๋าไประวางบนโต๊ะตึ้งแล้วบอกว่าสวยไหมมึงกระเป๋าใบใหม่เพิ่งซื้อมา อ่ะอีเนี่ยอวดเข้าใจป่ะอีอย่างเงี้ยอีเนี่ยอวดนะครับเออคือบางทีเราต้องดูบริบทด้วยว่าคนคนนั้นเป็นคนนิสัยยังไงคนคนนั้นน่ะแบบไหนแต่ไม่ใช่ว่าจะมาอ่า ตีตาทุกคนเลยว่าแบบหูคนที่ชอบของแบรนด์เนมแบบใช้ของแบรนด์เนมมันจะเป็นคนที่ขี้อวดอะไรเงี้ยมันไม่ได้คือเราไม่ได้มี reaction แบบนี้ในสังคมของเราหรือออกไปทำตัวอย่างนี้กับคนอื่นที่เราไม่สนิทหรือเราไม่รู้จักอ่ะโอเคถูกปะเราก็อย่าไปหาว่าเฮ้ยใช้ของแพงมันจะเป็นคนขี้อวดมันไม่ได้มันคือ สิ่งที่ ความพึงพอใจเขาเขาไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไม่ได้ไปปล้นจี้ใครไม่ได้ต้องแบบไปหลอกใครไปโกงที่นาคนมาเพื่อจะแบบเอาเงินไปซื้อกระเป๋า Hermès ใบหนึ่งเงี้ยเออถ้าอีพวกนั้นนะคือคนเลวก็ก็ไปว่าเขาใช่ปะแต่ถ้าเกิดอย่างคนเราอย่างเล้งหรืออะไรเนี่ยเราก็คือหาเงินมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมาดูแค่แบบว่าปลายทางอะว่าเออเขาซื้อของแบรนด์เนมนะเราต้องดูที่ต้นทางด้วยว่าเขาทำงานหนักไหมเขาทำงานยังไงเขามีการใช้ชีวิตแบบไหนเออเขาเขาทำงานยังไงบ้างเขาทำงานอะไรเขาเขาทำอะไรบ้างเพื่อจะได้มาซื้อเนี่ยเราก็ต้องดูเราขยันไหมอย่างเงี้ยนะครับกว่าเราจะได้ของแต่ละชิ้นมาเราก็ต้องขยันด้วยเราก็ต้องเหนื่อยด้วยในการทำมาหากินถูกไหมไม่ใช่ว่าไปแล้วก็ได้มาฟรีๆนะครับนั่นแหละก็เป็นสิ่งที่ อยากจะมาพูดถึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็พวกของแบรนด์เนมของ luxury เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของที่ หนึ่งนะเราซื้อเพราะหนึ่งมันคือคุณภาพนะครับซื้อเพราะคุณภาพสองเนี่ยคือซื้อเพราะดีไซน์เพราะว่าแต่ละชิ้นที่เล้งซื้อเนี่ยเล้งอ่ะมองมันเป็นงานเหมือนงานศิลปะด้วยเพราะว่าแต่ละชิ้นที่ดีไซเนอร์เขาออกแบบมาแบรนด์เขาออกแบบมาเนี่ยเขา กลั่นกรองแต่ละกระบวนการเนี่ยมันผ่านหลายขั้นตอนมากๆ ไหนจะขั้นตอนการคิดใช่ป่ะไหน inspiration ไหนจะ material ไหนจะแบบการแบบว่าทำออกมาเครื่องจักรทุกสิ่งอย่างหนังผ้ามันกว่าจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นน่ะเออไหนจะงบค่า พี อาร์ marketing packaging ร้าน กว่ามันจะออกมาเป็นแต่ละชิ้นน่ะมันมันมันหลายองค์ประกอบมากๆอย่างเงี้ยนะครับเล้งก็เลยคิดว่ามันเป็นเหมือนงานศิลปะเป็นงานที่เรารู้สึกว่าโอ้โหเราซื้อมาเราก็เป็นการแบบเก็บสะสมเป็นการแบบเออเอามา decoration ในบ้านเราแค่มองเราก็ happy แล้วเงี้ยเล้งแค่มองไม่ได้หิ้วทุกวันอ่ะแล้วก็มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเนี่ยมันก็คือเขาใช้ของดีในการมาทำขายให้เราอ่ะมันก็ต้องอยู่ได้นานแต่การที่อยู่ได้นานบางคนบอกว่าเนี่ยซื้อกระเป๋าแบบยี่ห้อนึงมาทำไมหูขาดแล้วอ่ะเราต้องดูด้วยว่าคุณอ่ะใช้แบบไหน กระเป๋าให้โดนน้ำไหมกระเป๋าให้เขาให้เก็บรักษายังไง เขาให้บรรจุของเนี่ยได้หนักเกินกี่โลอย่างเงี้ยอาจจะแบบสามโลสี่โลแต่คุณแบบไปขนหินขนปูนมาขนแบบเจ็ดโลแปดโลอย่างเงี้ยมันก็พังปะวะเข้าใจป่ะเราก็ต้องดูด้วยว่าเขาให้ใช้ยังไงเก็บรักษายังไงเงี้ยของทุกอย่างที่เล้งใช้เนี่ยเก็บรักษาแบบตามที่มันควรจะเก็บอ่ะมันอยู่ได้นานหมดเลยเว้ยจริงๆ เนี่ยกระเป๋าบางใบเนี่ยที่เล้งเพิ่งแบบว่าโพสต์รูปลงใน Instagram แต่คนอาจจะแบบไม่เห็นไม่ชัดนะครับก็คือหลุยส์วิตตองไอตัวใบโนเอที่เป็นเอ่อหนมจีบเนี่ย เป็นใบที่หม่ามาเนี่ยซื้อมาตั้งแต่แบบ ยี่สิบปีที่แล้วไปเที่ยวฮ่องกงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ ทุกวันนี้เล้งยังหิ้วได้อยู่เลยอ่ะยังใช้ได้อยู่ยังใส่ของไม่ไม่และใส่ของแล้วไม่ทะลุอ่ะเข้าใจป่ะก็เลยบอกว่ามันอยู่ที่การรักษาการเก็บรักษาของแต่ละคนด้วยอะไรเงี้ยนะครับเพราะนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แบบเสมอไปนะครับที่ของแพงเท่านั้นนะคือเล้งแค่มาพูดในมุมว่าเอ้ยคนส่วนใหญ่มักที่จะมองแบบนี้กับคนที่ใช้ของแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะครับก็อยากจะให้มองกันแบบปรับมุมมองมองมุมกลับกันว่าเออจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่นะกว่าเขาที่จะซื้อมากว่าเขาจะได้มาเขาก็ก็เหนื่อยเหมือนกันนะก็ต้องทำงานเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เป็น รางวัลให้กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็คือลิงเชื่อว่าทุกคนก็ชอบของสวยๆงามๆหมดนั่นแหละแต่แค่ว่าเราก็เลือกกันว่าอะไรที่มันเหมาะกับเราเราชอบอะไรเราก็ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครอย่างเงี้ยนะครับนั่นแหละก็เป็นความรู้สึกของตัวเองนะครับที่อยากจะมาพูดถึงมาสะท้อนเห็นอีกมุมหนึ่งของเลงแล้วกันนะกับจากใจคนที่ทำช่อง Asanil the Simple Life นะครับก็คือช่องของตัวเองนั่นแหละนะฮะก็ประมาณนี้อยากให้ทุกคน enjoy อยากให้ทุกคนได้ ได้ชมแล้วก็มีความสุขยิ้มไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าจริงๆอย่างมาทำช่อง YouTube เนี่ยคือมันเกิดจากความรักและความชอบในของที่เลงชอบอะไรเงี้ยนะครับมันก็อ่ะส่งผลออกมาในเรื่องของการแบบไปเที่ยวชอบไปเที่ยวไปช้อปปิ้งเงี้ยเราก็ทำเทปทำ vlog ที่เราไปช้อปปิ้งไปอะไรคนก็หลายๆท่านก็ enjoy ก็สนุกไปด้วยกันได้รู้สึกว่าเออได้ไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเล้งก็ happy คือไม่ได้ไม่ได้ทำเพื่อมาแบบอู้ฉันจะอวดให้เห็นว่าของฉันมีอะไรบ้างฉันรวยแค่ไหนคนรวยกับเล้งมีเยอะแยะมากมายคนที่รวยมากคนที่รวยสุดๆแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใส่เสื้อผ้าตัวละสองสามหมื่นเป็นชีวิตประจำวันอ่ะ มีเยอะแยะมากแต่เล้งอ่ะยังไม่ได้ถึงขั้นที่ใส่เสื้อตัวเป็น สองสามหมื่นไม่นะครับเล้งยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะรวยขนาดนั้นนะฮะแล้วก็แบบว่าซื้อของทิ้งๆขว้างๆมีรองเท้าเป็นร้อยๆเป็นพันๆคู่เล้งยังไม่ได้ถึงขนาดนั้นแต่เล้งเป็นเหมือนคนระดับชั้นกลางที่ชอบในของ เอ่อ luxury นะครับแล้วก็อยากที่จะนำเสนอมารีวิวให้คนที่ชอบเหมือนเหมือนกันอยากที่จะอ่าแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากที่จะชมของชิ้นนั้นแล้วก็อาจจะแบบเอ้ยหารีวิวนั้นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับใน สไตล์ที่เล้งรีวิวแล้วก็ พูดออกมาในแบบของเล้งในความรู้สึกของเล้งอะนะครับนั่นแหละคือไม่ได้เป็นการแบบมาหูมาอวดมาอะไรนะครับนะก็คือความชอบล้วนๆเลยแล้วก็ความพึงพอใจของตัวเองนะครับก็นั่นแหละก็อยากให้ทุกคน enjoy นะครับแล้วก็สนุกกับการชมในช่องของเล้งนะครับก็หวังว่าวันนี้ก็จะ คลายข้อสงสัยกันไปแล้วก็จะได้ทำความรู้จักกับการที่คนคนหนึ่งที่ชอบของ Luxury เนี่ยอย่างเล้งเนี่ยเล้งมองว่าเป็นศิลปะและเป็นความพึงพอใจของเราแล้วเราก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะครับก็ยังไงวันนี้เท่านี้นะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย